โอ้ยหิวจังเลย
ทุ่มกว่าแล้วพี่ไม่มีอะไรตกถึงท้องเราเลยเนี่ย
เมื่อไหร่จะมา
รออะไรอยู่นี่จะยังไม่ได้กินอะไรพี่หรอหิวสินี่ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเนี่ย
โอ้โห หิวไหม เนี่ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่รอก๋วยจั๊บเจ้าประจำอยู่
พี่รอใครเนี่ย
เนี่ยเขาจะเข็นรถผ่านเนี่ยทุกวัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นี่อย่างพวกเรานะครับ
ครับ
พิธีกรชื่อดัง
ครับ
ถูกหมายหัวจากทุกหน่วยงานราชการอย่างพวกเรา
ครับ
จะรับประทานอะไรเนี่ยมันต้องสมฐานะ
ครับ
ไปกินภัตตาคารกัน
ต้องลองก๋วยจั๊บป้าเจ้านี้อร่อย
ก๋วยจั๊บพี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่าป้าหาบเล่เนี่ยเหรอ
ใช่เนี่ยป้ารถเข็นครับเล่แผงลอยเข้ามาเนี่ย
จะมาเหรอหมายถึงว่าเขาจะมา
นี่เขาจะมาตอนเวลานี้ประจำ
เหรอฮะเหรอฮะไหนฮะ
เลย นี่ นี่ไงนี่ไง
อ๋อนี
ป้ามาแล้วเอาป้า
่ เอา
เอาพี่
นี่เหรอคนนี้เหรอเอา
ทำไมเขาไม่เอาใคร
ใครมาอีกเนี่ย
อ่านละ
คนนี้เหรอใช่แน่นะ
เออ ใช่ใช่ไอ
เขาขายก๋วยจั๊บหรือเขาไปเปิดบ่อนมาเนี่ยพี่
ชุดสีกากีที่วิ่งตามนี่
นี่คือลูกค้าเหรอ
ที่ไหนเนี่ย พวกไหน
เฮ้ยนี่มันเทศกิจนะพี่
แย่แล้ว
เดี๋ยวแผงลอยมันใช้ชีวิตลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่
ก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวท่านนึกดูดีๆนะ
ครับ
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ
ครับ
ไอ้แผงลอยนี่มันมีมาแต่ชาติปางไหนพี่มันต้องมานั่งใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยจริงๆเราควรจะไปหาคำตอบเรื่องนี้กันนะ
แผงลอยเหรอ
ใช่คุณผู้ชมครับวันนี้เราน่าจะมาหาคำตอบเรื่องหาบเร่แผงลอยกัน
อ่ะแผงลอยกู้ชาติครับ
ดีไหมครับ กู้ชาติ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
รายการที่รวมทุกความสามารถนะครับมาร่วมกู้ชาติไปด้วยกันครับผม
ครับผม
ครับผมนะครับอาจารย์ตองนะครับนพดลเทือกสุบรรณครับหนึ่งในขบวนการกู้ชาติ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ปุณนะครับปุณณรัตน์ จรุงคนนะครับมาร่วมกู้ชาติพร้อมกับอาจารย์ออง
ครับ นี่นะ
นี
เมื่อ่กี้เราเห็นวิบากกรรมของป้าขายก๋วยจั๊บ
คุณป้าขายก๋วยจั๊บ
นะครับที่จันปุนนั้นคาดหวังไว้ว่าจะฝากท้องนะครับเพราะว่าตอนนี้จันปุนก็อายุครรภ์ก็เยอะแล้วนะครับผมก็ตั้งใจจะฝากท้องกับป้าแก
ใช่ ใช่ โอ้ ไม่ใช่หมอ
นะครับ
คุณป้าไม่ใช่หมอ
ฝากท้องฝากไส้พูดง่ายๆหิวข้าว
ถึง แม้ปากคุณป้าจะตำแยแต่แกไม่ใช่หมอ
ฝากทำแย่ครับผมพี่กินแล้วไม่จ่ายหรือเปล่านะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วคือเราเห็นกันเป็นปกติ
ครับ
ในการที่พี่ๆหาบเล่แผงลอย
ครับ
จะวิ่งหนีเทศกิจ
ฮะอ๋อคนเมื่อกี้เทศกิจเหรอครับ
พี่นึกว่ามาจากอบตเหรอไงฮะอ๋อใส่กากีเหมือนกัน
ผมไม่รู้ เห็นใส่สีกากี
คือมันมีมานานมากเราเกิดมาแล้วก็เจอวงจรแบบนี้วิถีชีวิตแบบนี้
ใช่ใช่จริงๆแล้วนะคุณผู้ชมครับผมว่า
ครับ
น้อยรายนะครับที่เราเป็นคนไทยเนี่ยไม่เคยรับประทานอาหารหรือว่าซื้อของหาบเร่แผงลอยพวกนี้
ครับ ต้องเคยกินต้องเคยกินแต่เคยสงสัยไหมครับคุณผู้ชมว่าเฮ้ยมันมีกันมาแต่ชาติปางไหนวะไอ้แผงลอยหาบเล่เนี่ย
ครับ อ่า ครับ แล้วมันรูปแบบอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
เออใช่ไหม
แล้ว ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
ครับผม
ตกลงมันขายได้หรือมันขายไม่ได้
มันทำกำไร ได้มากน้อยแค่ไหน
เออ
กับไอ้หาบสองหาบหรือบางทีแผงหนึ่งแผงเนี่ยหาบเล่แผงลอยเนี่ยผมเชื่อว่ามีมาแต่สมัยอดีตการนานมาของประเทศเราแหละ
อืมถูก
นะใช่ไหมครับสมัย ตลาดโยเดีย
ครับ
เราเคยเห็นใช่ไหม
<laughs> ไอ้ทิ้ง
ไอ้ ทิ้งบ้างนะอย่าเก็บกัน
เออ ครับ
ผมเชื่อเข้าใจว่ามาอย่างนั้นนะมาอย่างนั้น
ก็จริงๆผมมองว่าตั้งแต่คนเรารู้จักการค้าขายแลกเปลี่ยน
อ๋อ
พอเริ่มมีการแลกเปลี่ยน
ครับผม
ผลิตภัณฑ์สินค้ากันเช่นฉันปลูกนี่
อ่า
แกมีนี่ฉันเอานี่ไปให้แกนี่เอานี้มา
ครับผม
พอเริ่มมีอย่างนี้มาก็น่าจะเริ่มมีการปูผ้า
อ๋อ ใช่ปูผ้า
เพื่อจะขายอะไรสักอย่าง
หรือไม่งั้นมันอาจจะต้องเริ่มเอาของเราใส่ในภาชนะเพื่อจะหาบไปตลาดหรือตรงไหนสักที่
อืม อ่า เอาไปที่ตรงนั้นแหละตรงที่จุดแลกเปลี่ยนของ
แล้วเผอิญไปผ่านหน้าบ้านใครเอ้ามีอะไรบ้างล่ะในนั้น
อ่า เฮ้ยไอ้จะเอาเดี๋ยวจะเอาไปไหนเนี่ย
ไปไหน ฉันซื้อหรือฉันมีอันนี้แลกกันแลกเปลี่ยนกันไปนะครับอันนี้นะฮะจึงเป็นที่มาของธุรกิจขายตรงครับคุณผู้ชมครับ
เอาแลกกัน
<laughs> เกี่ยวไหม
หรือมันเป็น Delivery รุ่นแรก
เดลิเวอรี่ ยุคแรก
ยุคแรกเลยนะครับ
ในยุคนั้นนะก็จะเริ่มมีการหา downline นะครับเริ่มมีการเรียกคนเข้าไปฝึกอบรม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็
มีระดับเพชร
มีระดับเพชรระดับทอง
หนังพันล้าน
พอเถอะฮะ <laughs> คือเอาล่ะผมเชื่อว่ามันต้องมีมานาน
ผมแต่ผมเชื่อมันมีมานานเพราะว่าผมดูเรื่องอินเดียนาโจนก็มีเจ้าหญิงแตงอ่อนนี่ก็มีตลาด
แล้ว เจ้าหญิงแตงอ่อน
สี่กุมารขวานฟ้าหน้าดำ
ครับผม โอ้นี่หนัง Exact ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เลย
ดาราวิดีโอ
อ๋อเลยครับผมอ๋อนี่
หรือ
ตอนเช้าวันเสาร์ไม่ไปไหนเลยใช่ไหมฮะไม่ไปไหนเลยนะ
ไม่ได้ไปไหน เด็กๆผมตื่นมาดูประจำนะฮะ
อ๋อครับผมครับ
แล้วก็แม้กระทั่งในหนังผีไทย คือหาบเร่มันก็คงไม่ได้จำกัดอยู่แค่แบบต้องมาหาบอย่างเดียวใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
พายเรือไปขาย
ก็ใช่นะก็ใช่นะ
ปลากิมแม่เอ
ปลากิม
๋ย เนี่ยปลากิมเข่าไต
ไต่เข่านะครับ
เต่าไข่ครับ
ถูกแล้ว
ไต่เข่า
คือ ไต่เข่ายังไงไต่เข่าก็อย่างงี้ฮะ
<laughs>
ที่
ไต่เราทำไมเนี่ย
พี่ชอบทำนะฮะไต่เข่านะฮะ
ขอบคุณฮะ เออมัน
มันก็เลยพัฒนามาตอนแรกมันก็อาจจะอยู่ในตลาดเมืองใหญ่ใหญ่ขึ้นขยายขึ้นพัฒนาการก็คือการเข้าไปหากลุ่ม
อืม อืม
target ให้ชัดขึ้น
คืออาจารย์ตองบอกว่าถ้ามันมีพัฒนาการเนี่ย
ครับ
ครับต่อไปมันก็จะแบบศรีนครินทร์
ถูกต้องครับผมมันจะไปศรีนครินทร์อย่าเลยนะฮะ
ฮะ ฮะทำไมฮะ
ถ้าเลยไปถึงลาดกระบังครับผม
โอเคครับ
<laughs> พอนะครับพี่นะ
แม่ ก็คืออย่างนี้นอกจากความสะดวกความง่ายในการรับประทานแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
มันยังอาจจะมีเรื่องรสชาติด้วยป่ะที่มันเด่นๆ
แน่นอนแน่นอนนะครับ
นะถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันสกปรกไม่น่าดูพ่อค้าแม่ขายจะแบบ
ครับผมครับ เออเออเออ
แต่งตัวมอซอมอมแมมอะไรเงี้ยนะฮะแต่เฮ้ยแต่ผมว่าก็ยังคือพอมีคนรู้สึกว่ามันไม่น่ากินแต่ก็ยังซื้อกิน
อ่า ฮะ ครับ ก็ใช่ก็เนี่ยผมกำลังมองว่าในเมื่อถ้าเรามองแบบนี้นะฮะ
นะ ครับ
หาบเร่แผงลอยเนี่ยอยู่กับวิถีชีวิตของเราเนี่ยมานานแสนนานนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยบ่นบอกว่าโอ้โหทำแล้วดูไม่สะอาดดูไม่นู่นนี่คือบ่นจังเลยถามว่ากินไหมกิน
อ่าใช่ใช่ อ่า กินกิน
ถูกป่ะ กินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองแบบนี้แล้วนะครับผมมองว่าหาบเร่แผงลอยเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับในปัจจัยที่ทำให้กรุงเทพของเราเนี่ยกลายเป็น super city
นะ
super city คือ มีอะไรให้เรากินได้ตลอด 24 ชั่วโมง
โอ้โห
ใช่ไหมฝรั่งมาเนี่ย
เป็น เมืองที่ไม่เคยหลับ
เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับฝรั่งเนี่ย
เพราะว่านิ่งนิ่งเป็นหลับพอขยับปุ๊บ
เขา แหลกแหลกเลยนะครับ
<laughs> แหลกเลยหลายๆประเทศก็มีนะ
มี
หลายๆประเทศก็มีแต่ว่ามัน
มันไม่ขึ้นชื่อไง
ไม่ hardcore เท่าบ้านเรา
ของบ้านเรานี่คือเรียกว่าขายกันจริง
จริงๆทางฝั่งเอเชียดีกว่าทางฝั่ง
มันจะเป็นประมาณนี้
อาเซีย อาเซียนเนี่ยเอเชียเนี่ย
ครับผมพี่กำลังบอกรวมประเทศฝั่งนี้ไม่ค่อยมีระเบียบเพราะป่ะ <laughs>
<laughs> ก็
เขาจะฟรี
กินกินกันวันยันรุ่งอ่ะ
ใช่ไหมเขาจะฟรีๆนะครับ
กินกันทั้งวัน ง่าย
ถ้าอย่างนั้นปุ๊บแสดงว่าเราเริ่มเห็นความสำคัญของหาบเร่แผงลอยแล้ว
ๆอ่า
นะว่ามันควรที่จะมีอยู่ในประเทศนี้ต่อไป
เหรอ <laughs> ไม่รู้ผมว่าบางที่นะ
ครับ
อย่างนี้อาจจะเป็นของกินที่อาจารย์พูดที่อาจารย์ตองพูดอาจจะเป็นของกินแต่ว่ามันขายได้หลายอย่างไง
อ่า อ่าฮะครับผม เออเออเออ
พวกของใช้
เออเออใช่ใช่
พวกเสื้อผ้า
ครับครับ
ซีดีโป๊
เออ
<laughs> เอาไม่ใช่ของเถื่อน
ของเถื่อน
<laughs> นาฬิกาปลอมเอ้ยมันมีเยอะแยะหมดแล้วจริงๆบอกบ่องตรงนะ
คือบอกตรง
แม้ว่าผมจะซื้อ
ถามจริงตอบตรง ครับ
จะใช้ของมัน
ครับ
แต่มันเกะกะ
อ๋อ
เคยรู้สึกบ้างไหมฮะคุณผู้ชมเคยขับรถผ่านถนนสุขุมวิท
ครับ อื
ไหมผ่านพัทยาผ่านอะไรเงี้ยคุณผู้ชมเห็นหน้าร้านที่เขาซื้อตึกซื้ออาคารไหม
ม เออ ใช่
ไม่เห็นเลย
เพราะว่ามันบังหมด
ใช่เห็นไออีหาบเร่แผงลอยอยู่เต็มไปหมดเลย
บดบังทัศนียภาพ ก็เข้าใจว่ามันก็มีการขายแต่ที่มันเกะกะอย่างเงี้ยก็เพราะเขาไม่มีดีไซน์ไง
เอ้ย ก็
ไม่ใส่ดีไซน์ไง
มีหน่อยไม่ได้แล้วแล้วอะไรแล้วก็วิ่งไล่จับอย่างเมื่อกี้นี่อ่ะคุณป้าอร่อยนะ
เออ เออเออ
ก็ยังวิ่งไล่จับ
ใช่ไหมใช่ไล่จับเพราะว่าอะไร
อาจจะเพราะว่าไม่จ่ายสวยป่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่จ่ายค่าขายหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าจัดไม่สวยหรือเปล่าจัดนู่นจัดนี้ไม่สวยเขาก็เลยแบบไปจับคือนี่คือเรื่องหนึ่งนะนี่ผมจะบอกอะไรให้ว่าผลสำรวจมานะ
เออ เออ จัดเรียงไม่สวยเออเออ ครับ
ว่าเขามองว่านะครับเนี่ย 17.3% นะ
โอ้โหจุดสามเลย
ของ 0.3% นะฮะ
ครับ
มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับหาบเร่แผงลอยเนี่ย
ครับ
คือความไม่สะอาดแต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าบางครั้งเนี่ยฮะ ในภาวะภัยพิบัตินะฮะ เกิดแบบว่าน้ำท่วมโลกถล่มนะฮะคนที่จะอยู่รอดได้นะครับคือคนที่กินของสกปรกครับผม
นี่กำลังจะบอกว่านี่ต่อให้มีโรคซาไข้หวัดนกโรคอะไรระบาดมาเนี่ย
ครับ ไวรัสนู่นนี่นั่น
ไม่ได้กินคนไทยหรอก
คนไทยมีภูมิ ผมว่าส่วนหนึ่งของภูมิต้านทาน
ฮะ
ในตัวของเราเนี่ยครับเกิดมาจากการกินอาหารหาบเร่แผงลอยเนี่ยฮะ
แต่อาจารย์ตอนรู้ไหมว่าประชาชนทั่วไปผลสำรวจประชาชนทั่วไปเนี่ย 16.1% จาก
ครับผม
100% เนี่ย
ครับผม
บอกว่าสิ่งที่เกะกะทางเท้ามากที่สุดเนี่ย ก็คือหาบเร่แผงลอย
ก็นี่ไง ก็บอกว่า
แสดงว่าก็มีคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องใช้แต่มันก็เกะกะ
เออ
จริงแล้วผมมองว่าภาครัฐเองก็น่าจะมีส่วนร่วมเรื่องพวกนี้ด้วยนะ ผมก็ยังไม่อยากพลาดรับประทานก๋วยจั๊บคุณป้านะ
ก๋วยจั๊บ ใช่
คืออาจจะไปเก็บข้าวแพงป่ะทำไมก็ต้องหนีอ่ะ ผมก็เข้าใจแล้วว่าจริงๆปกติเมื่อก่อนก็หาบมาไง
ครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้ถึงต้องติดล้อ
อ๋อ
เพราะว่าหาบมันหนีช้าไง ติดล้อที่วิ่งป๋อเลยใช่ไหม
ไม่เขาอาจจะมีคดีอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ผมก็ไม่รู้นะแล้วพอมันกีดขวางทางเท้าอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
เฮ้ยแล้วทำไมภาครัฐเราไม่เห็นเหรอ ว่ามันมีความจำเป็น
ผมเข้าใจแล้วภาครัฐเนี่ยเขาก็พยายามจัดพื้นที่เขาพยายามจัดสัดส่วนจัดพื้นที่
นี่พยายามเหรอฮะ
<laughs>
โอ
เขาพยายามอยู่คือมันต้องหาจุดร่วมเอาว่าณเวลานี้เนี่ยเราเห็นความสำคัญว่าแผงลอยเนี่ยเป็นหนึ่งในการสร้างอัตลักษณ์ของประเทศได้ถูกไหม
้ ฮะฮะ ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่ผมเห็นใจพี่ป้านะอานะ
ครับผม
คือที่ผมพูดมานี่ผมไม่ได้ว่าแบบไม่ให้ขายนะ
ครับผม
ผมกำลังเจ็บใจแทนพี่ป้านะอาเลยนะเนี่ยนี่รูปหลังเลย
ครับผมเดี๋ยวนะพี่ผมว่าพี่ต้องเลือกฝั่งแล้วล่ะว่าพี่จะยืนอยู่ฝั่งไหนโอเคไหมอาจารย์ปุณเอาว่าอย่างนี้อาจารย์ปุณจะเป็นกระบอกข้าวหลามของประชาชนให้นะกระบอกเสียงแล้วโอเคครับผม
อ๋อเหรอครับ ฮะ กระบอกเสียงฮะ ครับ คือแม้ผมจะขนาดนั้นแต่ผมก็เป็นกระบอกเสียงให้ฮะ
ครับ <laughs> งั้นเราจะมา
ครับ
หาจุดพอดีนะครับของการจัดการและการออกแบบหาบเร่แผงลอยนะครับให้ยังคงสามารถค้าขายกันได้และส่งเสริมภาพลักษณ์อันดีของประเทศ
ใช่คุณผู้ชม ครับ ครับ ครับ
นี่
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่วันนี้นะครับ
ครับผม
บอกได้เลยนะครับอย่าลุกไปไหน
นั่น
<laughs> บังคับอีกแล้ว
ครับผม
อย่าลุกไปไหนนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่า
ครับ
หาบเร่แผงลอย
ครับ ครับผม
ที่ขายบนทางเท้า
ครับผม
ที่เข็นเป็น mobile unit ทั่วๆไปเนี่ย
นี่แหละ จะ
มันมีวิธีการยังไง
ใครมีงานประจำเตรียมลาออกจากงานประจำนะครับแล้วมาขายหาบเร่แผงลอยกับเรา
นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปสมัครเทศกิจเองครับ
<laughs> ใน หาบเร่กู้ชาติครับ
หาบเร่กู้ชาติ